สวัสดีครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนี่คือรายการ Biz Genius รายการที่พาคุณผู้ชมไปดูกลยุทธ์ในการทำธุรกิจ และฟังแนวคิดด้านการตลาด เจอกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ 4 โมงครึ่งรีรันอีกครั้งหนึ่งวันเสาร์ 5 โมงครึ่งที่นี่วิทยุจุฬาครับ อยู่กับดรเอกก์ ภทรธนกุล ประธานหลักสูตร MBM จากจุฬาลงกรณ์ University จากจุฬาลงกรณ์ Business School <laughs> จุฬาลงกรณ์ University หรือว่า CBS นี่แหละนะครับ
พูดยังไงก็ไม่ผิดสลับได้สลับไปสลับมา
แล้วผมเล็กมนชัย วงษ์กิตติไกรวัลครับผู้ประกาศข่าวจาก TNN ช่อง 16 แหมคุยกับอาจารย์จาก CBS ใช้ CBS ถูกนะ ถูกต้องนะ
CBS ก็ได้ Chulalongkorn Business School ก็ได้
เดี๋ยวนี้เวลาพูด CBS เนี่ยเราต้องรู้แล้วนะว่าคืออะไร
ใช่
เราต้องตอกย้ำเขาว่า CBS
ครับก็เป็นชื่อของคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีนั่นแหละแต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับก็
เก๋จังเลยอ่ะ CBS
เหมือน HBS อะ Harvard Business School
<laughs>
นะครับ
ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีข้อมูลดีๆที่เป็นข้อมูลจากการตลาดจากอาจารย์เอกรวมถึงข้อมูลวันนี้ก็คือเรื่องเห็นอาจารย์บอกการตลาดที่ดีต่อใจปกติการตลาดมันควรต้องดีต่อใจอยู่แล้วไม่ใช่เหรอฮะ
การตลาดที่ดีต่อใจก็ใช่มันก็สนุกบางการตลาดส่วนใหญ่ก็สนุกดีแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยดีต่อใจในมุมที่ว่าแบบทำให้รู้สึกว่าใจมันฟูเพราะว่าการตลาดทำให้สังคมดีขึ้น
ฮะ ฮะ
แล้วเราก็คุยกันเรื่อง
อืม
CSR กันมาบ่อยๆใช่ไหมครับวันนี้ก็เลยจะเอาแคมเปญบางแคมเปญมาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าก็หลายวันนี้ก็ไปนั่งดูว่าเขาทำแคมเปญอะไรกันสนุกสนุกปรากฏว่าไปเจอเรื่องราวดีๆอยู่บนแพลตฟอร์มก็คือ
ฮะ
BrandThink
ครับ
ครับ BrandThink ก็คอนเทนต์จริงๆในออนไลน์ก็จะมีหลายๆที่ที่เราอาจจะพูดคุยกันอยู่เสมอๆเช่น Brand Buffet
อืม
นะครับก็จะมีความทันสมัยนะครับแล้วก็มีเรื่องราวดีๆที่เป็นคอนเทนต์ original content ก็คือเขาคิดเขาดูแล้วก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนก็จะมาโผล่ที่
ครับ
Brand Buffet เยอะนะครับทีนี้ก็จะมีที่Marketing Oops
ครับ
Marketing Oops เนี่ยก็จะมีความทันสมัยค่อนข้างมากนะครับถ้าอยากได้อะไรที่ค่อนข้างจะ ชัดเจนลึกซึ้ง
ฮะ
ก็เราก็จะมักจะไปดูกันที่ positioning
อ๋อฮะ
นะครับ Brand Edge Marketeer เนี่ยยืนพื้นอยู่แล้ว แล้วก็หลังๆก็จะมีเนี่ย Thumbs Up ขึ้นมานะครับแล้วก็มีคู่แข่งที่เกิดขึ้นอีกหนึ่งที่
ฮะ
ซึ่งผมว่าน่าสนใจมากมากเลยก็คือ Brand Think
ฮะ
แล้วก็เข้าไปก็ได้เรียนรู้ก็ชอบไปดูแพลตฟอร์มพวกนี้อยู่แล้ว แล้วก็นั่งดูปรากฏว่าที่ Brand Think เนี่ยก็จะมีอันนึงที่ อ่านแล้วรู้สึกว่าใจมันฟูแล้วก็ดีต่อใจ
ฮะ
ก็คือเขาไปรู้เขาก็จะทำแคมเปญดีๆขึ้นมา บางแคมเปญก็ทำขึ้นมาโดยที่ยังไม่มีสปอนเซอร์ก็ได้ บางแคมเปญทำขึ้นมาแบบมีสปอนเซอร์
อืม อืม
คือทำขึ้นมาปั๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็นว่าไม่ได้แค่เล่าคือปกติเวลาอ่านบนออนไลน์ก็จะเห็นเป็นคอนเทนต์มี4เรื่องที่ควรรู้เดี๋ยวนี้
ครับ
5เรื่องที่จะต้องทำในยุคโควิด -19
ดูมันดูอันนี้ดู clickbait อาจารย์มันทำให้ผมนึกถึงเวลาพาดหัวข่าวแบบว่าสามีกลับบ้านต้องผงะเมื่อเปิดประตูไปแล้วเจอสิ่งนี้และคลิกเข้าไป
<laughs>
ก็คือภรรยาทำกระเพราอยู่ <laughs> แล้วผม
เออบางอย่างยังไม่ได้ล้างจานอะไรอย่างเงี้ยคือแบบโดนบ่อยมาก
<laughs> แต่ว่ามันก็จะมีเว็บออนไลน์ที่เขาทำคุณภาพดีแบบนี้เอามาแชร์
ครับก็จริงๆพอได้ความรู้จากเขาก็เลยเอามาแชร์กันแล้วก็เผื่อว่าใครจะเข้าไปอ่านดูนะครับก็อยู่ในหัวข้อภายใต้หัวข้อชื่อแคมเปญ
ครับ ฮะ
ครับ
คำว่าเอาคำว่าดีต่อใจก่อนชอบคำนี้จังเลยอาจารย์คือคำว่าดีต่อใจเนี่ยคือมันตรงใจและทำให้รู้สึกดีอันนี้คือหลักการการตลาดเลยนะฮะ
ครับ ใช่ครับคือท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราการตลาดเป็นศาสตร์สร้างสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันดีต่อใจแปลว่าหัวใจฟูแล้วเรามีความสุขมากขึ้นมันก็น่าจะเป็นทางที่ถูกต้องนะครับ
ฮะ อืม
แคมเปญที่เขาทำเนี่ยมีหลากหลายผมยกตัวอย่างเช่นแคมเปญชื่อ
ฮะ
COVID Relief BKK
BKK
ครับก็เขาทำเองแล้วก็คนอ่านไปก็โหเยอะมากแล้วนะครับก็คือว่าก็ไปร่วมไม้ร่วมมือกับร้านค้านะครับโดยที่เราสามารถที่จะ
ฮะ
ไป บริจาคเงินเพื่อที่จะเอาไปดูแลชุมชนได้
ครับ
ครับ300 บาทก็จะส่งมอบผลิตภัณฑ์เพื่อสุขอนามัยและอาหารสำเร็จรูปให้กับคนได้ถึง1ครอบครัว ครับ 4คนอย่างเงี้ยแล้วก็มาช่วยกันแล้วเขาก็จะบอกว่าช่องทางบริจาคกันที่ไหนกด
อืม
บริจาคเงินไปอย่างไรนะครับเพราะว่าในช่วงของโควิด -19 เชื่อว่าหลายคน
ครับ
มีปัญหาแม้แต่เรื่องอาหารการกิน เพราะว่าอาชีพไม่มีบางคนถูก
ครับ
lay off บางคนเงินเดือนที่เคยได้เป็นหมื่นเหลือหารครึ่ง 5,000 บาทอยู่กัน4คนในครอบครัวดังนั้นเนี่ยบางทีมันอยู่ในระดับที่แค่ของกินยังหายากเลย
อืม
มันถึงมีการตั้งตู้ที่เป็นตู้
ตัวปันสุข
ปันสุขตู้ปันใจรูปแบบชื่อต่างๆในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยครับก็น่าสนใจนะครับแล้วก็เขาก็จะไปหยิบโครงการอย่างเงี้ยมาแล้วก็มาทำมีทั้งคลิปมีทั้งเรื่องราวแล้วก็มากกว่านั้นคือเขาก็จะเล่าเรื่องในการเอาไปใช้ในทางธุรกิจให้ฟังด้วย
ครับ ฮะ อืม
นะครับ
คือมันได้ค่อนข้างครบทีเดียวทั้งหลักการทั้งประสบการณ์แล้วก็บอกด้วยใช่ไหมครับว่าเอ๊ะธุรกิจมันน่าจะหยิบจับอะไรไปใช้ได้บ้าง
ใช่ครับและมากกว่านั้นคือทำไปแล้วเนี่ยไม่ได้ทำเฉยๆเขาจะโชว์ตัวเลขว่าตอนนี้ทำแล้วได้ไปกี่คนแล้วได้อาหารไปกี่มื้อแล้วคนที่ได้ประโยชน์ไปกี่คน
ฮะ อ๋อก็จะได้ความสิ่งที่เรียกว่า integrity ความโปร่งใส
ใช่ ครับเนี่ยผมเปิดดูอยู่อย่างเงี้ยครับเขาก็บอกแล้วว่าส่วนที่เป็น COVID Relief Bangkok เนี่ยคนที่ได้ประโยชน์มีทั้งหมด 3,750 ครัวเรือนแล้ว
ฮะ
แล้วก็มีคนที่ได้รับอาหารที่มีการบริจาคกันไป 15,000 คนแล้ว
โอ้ดีจัง
ครับแล้วก็ได้ให้อาหารไปมอบแก่ท่านต่างๆคือบางคนก็ได้หลายมื้อด้วยไงถึง
ฮะฮะ
450,000 มื้อแล้ว
โอ้ดีจังเพราะว่าแบบนี้เนี่ยมันทำให้เห็นเลยว่าแต่ก่อนเวลาจะทำกิจกรรมอะไรบางอย่างมาเนี่ยก็จะต้องเป็นคนตัวใหญ่ๆองค์กรใหญ่ๆแบรนด์ใหญ่ๆทำตอนนี้คือผู้บริโภคด้วยกันเองช่วยเหลือกัน
ก็เป็นเรื่องนะ
ผ่านกิจกรรมบางอย่าง
ใช่ครับก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็ทำให้เกิดคนพูดถึงกันค่อนข้างเยอะผมเองก็นั่งเข้าไปดูแล้วก็รู้สึกว่าเอามาเล่าสู่กันฟังให้ดีต่อใจกันดีกว่าอันนั้นคือเรื่องหนึ่ง
ฮะ ฮะ อืม ฮะ
COVID Relief Bangkok บางทีเขาก็ไปเห็นว่า คน depressed คือเป็นซึมเศร้ามากขึ้นเขาก็จะมีแคมเปญเป็นแฮชแท็กนะครับ
ครับ
ชื่อว่า Save Myself แค่เล่าออกไปอะไรก็ดีขึ้น
อ๋อฮะมันเป็นยังไงครับ
ครับ แคมเปญเล็กๆนะครับจาก Moody นะครับก็เป็นแคมเปญที่จะดีไม่ดีเล่าเล่าเล่าได้ระบายออกเมื่อได้ระบายออกแล้วมีคนมาช่วยดูนะครับ
ฮะ
ก็แล้วก็คอมเมนต์กันไปคอมเมนต์กันมา หรือบางทีไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้แต่ได้เล่าได้เขียนเนี่ยแล้วมีคนรู้ว่ามีคนมาอ่าน แค่นี้มันก็ได้ระบายสิ่งที่อยู่ในหัวใจออกไปบ้าง
อืม อันนี้เป็นเรื่องที่ คือมองแล้วเป็นประโยชน์อย่างมากอาจารย์เพราะว่าคนเราเดี๋ยวนี้เราเข้าถึงเทคโนโลยีกันเยอะมากจะมีคนที่มารับฟังเราอย่างตั้งใจจริงๆเนี่ยไม่ง่ายรวมไปถึงการระบายความรู้สึกระบายความคิดเราก็จะเคยเห็นข่าวเมื่อหลายปีมาแล้วว่ามีผับบางที่สถานที่เที่ยวบางที่ให้ขว้างแก้วขว้างช้อนระบายอารมณ์
เริ่มจากที่ญี่ปุ่นมั้ง
<laughs> เออใช่
จำได้
ระบายความเครียดแต่เดี๋ยวนี้มีสื่อโซเชียลด้วยก็ไม่ต้องไปทำอะไรเข้าของ
ครับ
มันก็มีวิธีการให้คนมารับฟังแล้วก็รู้จักตัวตนของเรา
ครับก็ทำให้เราระบายได้แล้วก็จริงๆนะตัวเลขของ depression ก็คือความซึมเศร้ามันมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆแล้วก็คนรอบข้างเราจะมีหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่การได้ระบายออกบ้างมันเป็นตัวช่วยนะครับเนี่ย
ฮะฮะ
บางท่านเขียนมาไม่บอกชื่อนะครับแต่ว่าเขาก็โชว์ขึ้นมาเลยว่าอารมณ์ประมาณไหนผมเป็นคนที่อยู่กับความเศร้ามาโดยตลอดจนบางครั้งมีอิทธิพลทำให้เราใช้ชีวิตยากต่อให้อยากระบายกับคนรอบตัวก็ไม่ใช่ระบายได้ทุกคน
ฮะ
ทุกวันนี้สิ่งเดียวที่ทำให้ผมอยู่กับมันได้คือความเข้าใจและเหตุผลไม่ต้องการหาคำตอบอะไรมากมายเป็นการบั่นทอนความรู้สึกตัวเองอะไรเงี้ยคือจะมีคนอย่างเงี้ยมาเขียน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 ก็จะแค่เล่าออกไปอะไรก็ดีขึ้นนี่คือวิธีการทำงานของเขาก็คือออกมาเป็นแคมเปญแบบนี้จะเห็นว่าเป็นแคมเปญที่พอฟังแล้วไม่ได้เสียสตางค์อะไรมากมายหรือบางทีไม่ต้องเสียสตางค์เลยแต่เราเข้าไปร่วมมือใส่แฮชแท็กนี้ส่งต่อไปได้ให้คนที่เขารู้สึกแย่เนี่ยรู้สึกดีขึ้นแค่นี้ก็ดีต่อใจแล้วครับ
อืม ฮะ อืมอันนี้เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าเราทำมันได้โดยที่ต้นทุนไม่ได้เยอะนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างแคมเปญหนึ่ง
ครับ และอีกหลายๆแคมเปญคือบางทีเนี่ยแคมเปญก็จะไม่อยู่ที่เฉพาะการเล่นกับเรื่องของหัวใจอย่างเดียวบางทีแคมเปญก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ครับ
การที่ทำในมุมธุรกิจที่ชัดเจนมากขึ้นมีแคมเปญกับข้าวหงทองอย่างเงี้ย
อ๋อฮะอ๋อคือไปจับกับแบรนด์มาเลย
ครับ ใช่ครับ
ฮะ
จับกับแบรนด์ข้าวหงทองแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็เล่าเรื่องของการที่ข้าวหงทองไปช่วยชาวบ้านให้สามารถปลูกข้าวที่เป็นข้าวพื้นถิ่นได้ดีแล้วก็เล่าว่าวิธีการข้าวมีประโยชน์อะไรบ้าง1 2 3 4 5แล้วก็เราเรียนรู้ธุรกิจอะไรจากข้าวได้บ้าง
อืม
แล้วคนก็ได้เสพเรื่องดีๆดีต่อใจเสร็จปั๊บเสพเรื่องของวิธีการกินข้าวแถมเสพคอนเทนต์ธุรกิจที่แบรนด์ติ้งอยากให้ด้วยก็เลยกลายเป็นว่าเอ๊ะเป็นรูปแบบที่ดีเราก็โชว์ขึ้นมาเลยว่ามีคนดูกี่แสนคนแล้ว
อ๋อฮะ
งั้นใครที่ยังไม่มีคนดูไม่ได้เป็นแสนนะครับมีคนดูเป็นล้านคนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังอยากส่งเรื่องราวดีๆเหล่านี้ต่อไปก็ช่วยส่งต่อไปด้วยข้าวหงทองก็ได้โปรโมท
ฮะ ฮะ
ไปด้วยได้สร้างความดีกับสังคมไปด้วยทำธุรกิจได้ด้วยสร้างความดีไปด้วยมีแพลตฟอร์มที่ชัดเจนวัดผลได้ผมคิดว่าเราเรียนรู้อะไรหลายอย่างจากกระบวนการเหล่านี้เกิดขึ้นครับ
ฮะ ครับอาจารย์มีคำแนะนำสำหรับแบรนด์หรือว่าภาคธุรกิจไหมครับในการที่เขาจะทำกิจกรรมบางทีเราจะเรียกว่า CSR หรืออะไรก็ตามทีที่เป็นมีแบรนด์สินค้าแบรนด์องค์กรแล้วออกไปทำกิจกรรมบางอย่างเพื่อสังคมอย่างเงี้ยครับมีข้อควรระวังหรือว่ามีอะไรที่เราจะต้องโน้ตไว้เป็นพิเศษไหมฮะ
ผมคิดว่า หลายครั้งเนี่ยครับเรา คิดว่า CSR เนี่ยคือการที่เราทำดีเพื่อธุรกิจไม่ใช่
อืมอืมอืม
ครับเราทำดีเพื่อความดี
ฮะ
ดังนั้นเนี่ยทำแค่นี้ก่อนแล้ว มันจะออกมาเป็น CSR ที่น่าสนใจและจริงใจเพราะว่าคนสมัยนี้จับได้ว่าจริงๆอ่ะก็ทำดีเพื่อหวังผลธุรกิจอย่างที่เราเคยคุยกันน่ะในรายการนะคุณเล็กคือ
ฮะ
บริจาคเงิน 2,000 บาท โฆษณาไปล้าน <laughs> ลงค่าโฆษณากับบูสต์โพสไปเยอะมาก
หรือบางทีคิดอะไรสักอย่างหนึ่งว่าจะสร้างโปรเจกต์ดีๆขึ้นมาแต่รายละเอียดโปรเจกต์คิดไม่เสร็จนะแต่รู้แล้วว่าผู้ใหญ่จะเชิญใครบ้าง
อืม
รู้แล้วว่าป้ายจะเขียนยังไงรู้ว่าจะถ่ายรูปที่ไหน
อืม คือ เรื่องอย่างเงี้ยมันอยู่ที่วิธีคิดจริงๆมันพลิกนิดเดียวมันไม่ใช่เลยก็เมื่อกี้ผม
ฮะ
คุยเรื่องของข้าวหงทองพยายามดูว่าชื่ออะไรชื่อของเขาคือ
ครับ
หงทองนาหยอด
หงทองแล้วมีนาหยอดด้วยเหรอฮะ
ครับเขาก็จะพูดถึงเรื่องของการปลูกข้าว นาหยอดแล้วก็
อ๋อ ฮะ
คุยว่ามันช่วยชาวนาอย่างไรเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วมากินข้าวกันเถอะโดยที่หงทองมานิดเดียวเองแค่บอกว่าข้าวหงทองเป็นคนช่วยทำเรื่องนี้ครับ
ฮะ
อีกคอนเทนต์หนึ่งที่น่าสนใจดีก็คือคอนเทนต์สร้างความสุขให้ชีวิตด้วยธุรกิจชุมชน
ครับ
ซึ่ง BrandThink ไปทำคู่กับธกส.
ก็มีตัว แบรนด์ของสื่อเองคือตัว BrandThink ถูกไหมฮะ
ครับ
จับมือกับธกสด้วยเหรอฮะไปทำอะไรอะ
คือเขาก็ไปสร้างคือธกส.ก็ทำของเขาอยู่แล้วก็คือสร้างความสุขโดยการที่ทำธุรกิจชุมชน BrandThink ก็เอาตัวนั้นนะครับมา คุย วิเคราะห์ให้คอนเทนต์เพิ่มเติมขึ้นใส่เข้าไปเพราะคนชอบอ่านคอนเทนต์อยากได้ความรู้คือเราไม่ได้อยากรู้ว่าธกส.ทำอะไรเราอยากรู้ว่าเราจะได้ประโยชน์อะไรจากคอนเทนต์นี้เขาก็เลยเปลี่ยนจากคอนเทนต์ที่บอกว่าธกส.ทำดีอะไรเนี่ยมา
ฮะ อืม
วิเคราะห์ว่าเอ๊ะธุรกิจชุมชนเนี่ยทำยังไงถึงจะดีหรือธุรกิจ SME ทำยังไงถึงจะดี
ฮะ เออเขาทำยังไงอาจารย์
ส่งเข้ามาด้วย ก็ ยกตัวอย่างเขาก็ยกตัวอย่าง
ครับ
ชุมชนที่ทำได้ดีแล้วก็กลั่นกรองวิธีการทำของแต่ละชุมชนเช่นบ้านนาต้นจันทร์
ฮะ
ครับซึ่งเป็นธุรกิจชุมชนที่มีสไตล์มากเลยใครที่ยังไม่รู้จักบ้านนาต้นจันทร์กรุณาไป
ฮะ สุโขทัยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็
อุ้ยลองไป search ดูผมยังไม่เคยไปนะแต่อุ้ยไว้ก่อนเพราะเห็นว่าเป็นโฮมสเตย์หรือใช้ฟาร์มสเตย์นะโฮมสเตย์ที่ดีแล้วก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร ถ้าเกิดเราเบื่อทะเลเบื่อโรงแรม5ดาวเบื่ออะไรที่เป็นเขาใหญ่หรืออะไรก็ตามเนี่ยลองไปในแบบนี้บ้างไปเจอทุ่งจริงๆต้นไม้จริงๆลมจากผืนนาจริง
คือไปดูธุรกิจก็เรื่องหนึ่งแค่ไปก็ได้เที่ยวแล้วเพราะคนไปท่องเที่ยวบ้านนาต้นจันทร์แล้วรู้สึกว่ามันได้ความบริสุทธิ์กลับคืนมาในชีวิตเยอะมาก
ๆฮะ
ครับคำถามคือเขาทำยังไงนะแล้วฉันเนี่ยจะเอามาประยุกต์ใช้กับธุรกิจฉันได้ยังไงด้วยนะ
อืม เขาทำยังไงอาจารย์
ก็ต้องไปอ่านดูว่าเขาทำอย่างไร
และที่สำคัญเนี่ยคนที่เขาเข้ามาอ่านคอนเทนต์แบบนี้เขาก็รู้สึกดีกับทั้งสถานที่
ครับ
รู้สึกดีกับทั้งแบรนด์ก็คือธกส
ครับ
รู้สึกชื่นชม BrandThink ด้วยที่เขาทำ
ครับแล้ว BrandThink ก็สามารถบอกได้เลยว่า เขาทำอันนี้ให้แล้วมาอยู่ในแพลตฟอร์มเขาอะคนดูไปละ 500,000 คน
ฮะ
คนที่ทำในมุมธุรกิจก็จะบอกว่าวัดได้สบายใจงั้น CSR ที่บอกวัดไม่ได้วัดไม่ได้เนี่ยมันก็จะสบายใจมากขึ้นคนเข้ามาร่วมกี่คนแล้วคนเห็นกี่คนอะไรยังไงบ้างแล้วมันทำให้เกิดมากขึ้นกว่าเดิมจากที่เขาทำเองมากเท่าไหร่
อาจารย์พูดประเด็นนี้ได้ดีก็คือกิจกรรมบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะแล้วมันจะไปวัดได้ยังไงล่ะทำความดีหรือกระทั่งพวก CRM ทั้งหลายที่เป็นการบริหารความสัมพันธ์ลูกค้า คือมีเครื่องไม้เครื่องมือดิจิทัลหรือแพลตฟอร์มนี่แหละในการวัดว่ามันมีประสิทธิผลขนาดไหนแล้วมัน
ครับ
บางทีคูณกลับมาในลักษณะของ Media Value ได้ด้วย
ใช่ก็ทำให้ผู้บริหารรู้สึกสบายใจมากขึ้นในการอนุมัติงบประมาณแล้วก็รู้สึกว่า
ฮะ
ลงทุนกับเรื่องของการสื่อสารกับการตลาดนี่มันได้ผลนะไม่มากก็น้อยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยนอกจากบ้านนาต้นจันเนี่ยธกส.กับ
ฮะ
BrandThink เองเขาก็หยิบประเด็นเรื่องของเดอะมงเป็นธุรกิจชุมชนบนดอยกับเดอะมง
เดอะมง ไม่ใช่สื่อใหม่ใช่ไหมฮะคู่แข่งพวก The Cloud The Momentum The มง
<laughs> เดอะมงเนี่ยจริงๆแล้วคงจะ
ฮะ
เอาแนวคิดอารมณ์ประมาณนี้ The Standard The Cloud The Momentum ก็เลยเจอเดอะมงเข้าไป
ฮะ ฮะ เดอะมงตายแล้วเดี๋ยวผมทำเดอะเล็กดีกว่า <laughs> เดอะมงเขาทำอะไรอ่ะ
<laughs> ก็เป็นการทำธุรกิจชุมชนที่อยู่บนดอยแต่ทำยังไงให้อยู่กับป่าได้อย่างยั่งยืน เพราะว่าธุรกิจจำนวนมากเกี่ยวข้องกับการเก็บของที่อยู่ในธรรมชาติและของในป่ามาใช้แต่ทำอย่างไรให้ทำธุรกิจอย่างเงี้ยได้อย่างยั่งยืนเพราะว่าสุดท้ายแล้วป่าก็เหมือนกับเป็นแหล่งวัตถุดิบใช่ป่ะครับแล้วถ้าแหล่งวัตถุดิบหมดก็ธุรกิจก็หมด
อืม
คำถามคือทำไงดีก็ต้องไปนั่งดูนั่งอ่านเรื่องของเดอะมงอย่างเงี้ยเพราะคนก็เลยสนใจว่าใช่ของของฉันฉันก็กลัวหมดเหมือนกันงั้นก็ต้องไปดูว่าหนึ่งคือดีต่อใจสองคือได้ประโยชน์ความรู้ทางธุรกิจสามแบรนด์ก็ได้ของที่เป็นเรื่องของภาพลักษณ์ที่ดีกลับไปหรืออีกอันนึงอ่ะคุณเล็ก
อืม ฮะ ครับ
แม่ฉุย
ครับ
ครับเป็นเรื่องของน้องนางสุขภาพดีกับมะเขือเทศราชินี คือธกส.เขาทำเรื่องของเกษตรกรรม
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ต้องให้ความสำคัญกับธุรกิจที่เป็นเกษตรชุมชนและเกษตรชุมชนที่ทำเรื่องของมะเขือเทศราชินี
ครับ อืม
นะครับก็เอามาถูกพูดถึงเป็นธุรกิจที่ทำเกษตรออร์แกนิกออกมาเป็นมะเขือเทศราชินีแต่แทนที่จะพูดเรื่องแบบว่า
ฮะ
เกษตรออร์แกนิกทำยังไงมันเยอะแล้วก็ตั้งหัวข้อให้น่าสนใจเป็นแม่ฉุยให้แก้มน้องนางสุขภาพดีกับมะเขือเทศราชินี
ฮะ อ่า คือเก๋จังพอใช้คำว่าแม่ฉุยขึ้นมาเนี่ยคนก็จะหันขวับแล้วก็แม่ฉุยคืออะไรคือใคร
อืม
เป็นแม่ใครหรือใครชื่อฉุย
ครับ ครับ
แล้วก็หันมาฟังต่อเอ้ยไหนคืออะไรอ่ะขอมาดูดิ
พอดูคอนเทนต์พวกนี้เสร็จปั๊บเขาก็กลั่นกรองออกมาเลยว่าทำไมเกษตรกรรมจึงมีความสำคัญ
ฮะ
แล้วเราควรทำธุรกิจเกษตร กลับไปหันไปมองธุรกิจเกษตรเพราะอะไรยังไงบ้างทำยังไงให้เหนื่อยน้อยผลผลิตเยอะ
อืม อืมอืม ฮะ
นะครับแล้ว ถ้าสมมุติว่ายังอยู่ในคนที่เคยทำอยู่แล้วแล้วอยู่ใน comfort zone เนี่ย
ฮะ
มันจะไปต่อไม่ได้เพราะอะไรบ้างเขาก็กลั่นกรองออกมาจากกิจกรรมแล้วก็การทำธุรกิจชุมชนเหล่านั้น
อืม
คำว่าเป็นนายตัวเองคำนี้ดีไหมเขาก็จะมีคอนเทนต์อย่างเงี้ยเกิดขึ้นทำให้เราได้
ฮะ
spark ความคิด แล้วคนก็จะแชร์ออกไปงั้นแปลว่าเป็นการหลอมรวมระหว่างแคมเปญ
ฮะ
CSR เข้ากับเรื่องของคอนเทนต์ที่เป็น business content
อืม
นะครับทำได้ดีแล้วก็มากกว่านั้นคือเพิ่มเรื่องของ call for action
อ๋อฮะ
ทำให้คนเนี่ยรู้สึกอยากบริจาคอยากแชร์อยากนู่นอยากนี่
อยากไปเที่ยวอยากไปซื้ออันนี้ดีอาจารย์น่าจะมีผู้ประกอบการหลายคนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าดีต่อใจจังเลยของแบบนี้แล้วก็อาจจะมีตั้งคำถามสักนิดนึงเป็นเกร็ดความรู้เพิ่มสำหรับคนที่ทำสินค้าวิถีชุมชนทั้งหลาย อาจจะบอกว่าโอ๊ยก็ทำเหมือนกันน่ะ5หมู่บ้าน10หมู่บ้านเหมือนกันเลยหมู่บ้านนี้100บ้านนี้ก็หน้าตาสินค้าทำเหมือนกันหมดเลย แล้วก็จะไปขายสู้เขาได้ยังไงสุดท้ายก็ต้องเน้นขายราคาถูกแบบนี้เนี่ยอาจารย์ให้คำแนะนำเบื้องต้นสำหรับผู้ประกอบการที่ทำสินค้าชุมชนยังไงได้ไหม
ผมคิดว่า ถ้าเป็นพูดแบบภาษาวิชาการเราบอกให้ทำแบรนด์ซึ่งพอพูดอย่างนี้ปั๊บ ชุมชนก็จะแบบ
เขาจะพูดทันทีเลยว่าอ๋อปกติไม่กิน
<laughs> หรือไม่ก็บางคนก็บอกว่าให้ทำโลโก้อีกแล้วเหรอก็ทำโลโก้อยู่นั่นไง
ฮะป้ายโฆษณาก็แปะแล้ว
นะครับ ไม่ใช่ครับ ถ้าอยากจะทำแบรนด์เนี่ยมันคือการสร้างทิศทางที่แล้วก็คุณค่าที่แตกต่างกับคู่แข่ง
ครับ
งั้นสิ่งที่น่าจะพูดแล้วก็เข้าใจมากกว่าคือให้ยึดวิถี
อืมวิถีเหรอฮะ
เพราะถึงแม้ว่าจะอยู่หมู่บ้านข้างกัน คุณเล็กไปดูเถอะ
ฮะ
วิถีชาวบ้านของแต่ละหมู่บ้านไม่เคยเหมือนกัน
อ๋อฮะ
ไปสกลนครเราก็จะได้เห็นว่ามีการทำผ้าย้อมครามก็ทำผ้าย้อมครามกันเยอะแยะเต็มเมืองไปหมด
อืมอืม
แต่ทำไมผ้าย้อมครามจึงสามารถมีเฉดที่แตกต่างแล้วคนที่ชอบผ้าครามเนี่ยนะสามารถไปหมู่บ้านนี้เสร็จไปหมู่บ้านนั้นในหมู่บ้านนั้นร้านนี้กับร้านนี้ไม่เหมือนกัน
อ่าใช่
คือเขาจะมีวิถีที่ไม่เหมือนอย่างเช่นบางหมู่บ้านบอกว่าไม่มีใครเหมือนฉันหรอกผ้าครามฉันเนี่ยมันจะมีสีที่ไม่เหมือนคนอื่นอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองคือมันจะอยู่นานกว่า
ฮะ
สาเหตุเพราะว่าฉันมีส่วนผสมที่เป็นส่วนผสมลับอย่างมะขามเปียก และไม่มีใครรู้หรอกว่าใส่เยอะเท่าไหร่มัน
อ๋อ อันนี้คือทำมาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า
ใช่คือพอพูดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยไม่ใช่ผ้าครามเฉยๆต้องไปผ้าครามที่นี่เพราะว่าเขารู้ว่าใส่มะขามเปียกลงไปเท่าไหร่แล้วมันจะดีขึ้น
โอ้ดีจัง
แล้วก็บอกว่าที่อื่นอาจจะพูดยังไงก็ตามแต่ว่าคราม คือ วิธีการย้อมครามเนี่ยคุณเล็กคือครามเนี่ยเป็นพืช
ฮะ
วิธีการย้อมครามแต่ละบ้านเนี่ยไม่เหมือนกันใส่ของแล้วเขาจะไม่ยอมบอกเราง่ายๆคือที่ผมไปแคะเรื่องของมะขามเปียกมาได้เนี่ยก็เก่งมากแล้วนะคือแต่ละที่ก็จะใส่พืชอื่นๆที่ไม่มีใครรู้และมากกว่านั้นเนี่ยมันจะเหมือนอย่างนี้เลยเหมือนกินก๋วยเตี๋ยวเรือคือพอเราปรุงแล้วมันอร่อยเราต้องเทเข้าไปหา
ฮะ ฮะ
ชามถัดไปคุณเล็กเป็นป่ะ
ฮะใช่ใช่ใช่
ก็ไม่รู้ว่าทำทำไม
เออผมทำบ่อยมากเลยฮะบางทีเนี่ยสั่งสามชามโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย สั่งมาปุ๊บเทหมดเลยบางทีเราก็เกรงใจคนล้างจานนะแต่เราก็รู้สึกว่ามันเป็นสิทธิ์ของเรา
ครับ <laughs> แต่ว่าบางทีเรากินแล้วมันเหลือนิดเดียวตรงก้นแล้วเทอ่ะ
<laughs> ฮะฮะ ฮะ
ครามก็เช่นเดียวกัน
อ๋อเหรอฮะ
ก็ต้องส่งเชื้อต่อมาเรื่อย
อ๋อไม่ได้เททิ้งเททิ้งอย่างนั้นนะฮะ
ๆไม่อันนี้คือส่งเชื้อต่อมาเรื่อยๆบางบ้านเขาสามารถที่จะเล่า story ได้ว่าหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยเชื้อเนี่ยยังเทเพราะถ้าสมมุติว่าทำแล้วทำไม่ดีเนี่ย
ฮะ
มันจะบูด
ฮะ
เพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยส่งต่อมาเนี่ยหลายสิบปีจะมาแข่งกับเขาแข่งไม่ได้หรอกเพราะบ้านอื่นเนี่ยต้องรออีกหลายสิบปีจึงจะดีเท่าเขา
อ๋ออันนี้คือวิถี
วิถี
ที่ปฏิบัติกันมาจากรุ่นสู่รุ่นอันนี้แหละคือตัวคุณค่าหลักสำคัญเลยที่คนจะทำวิถีชุมชนเนี่ยเอาไปใช้ได้
ใช่ครับงั้นผมก็เลย บอกว่าแทนที่เราจะคุยกันว่าต้องทำแบรนด์ต้องทำแบรนด์เพราะฟังไม่แต่ว่าสุดท้ายฟังไม่รู้เรื่องเนี่ยคือยึดวิถี
ฮะ อ่า
ครับ
เหมือนกันอีกอย่างหนึ่งที่น่าเสียดายคือบางทีอ่ะของกินอร่อยอร่อยของผลไม้หน้าตาดีอาหารท้องถิ่นอาหารแปรรูปหน้าตาดี เอาใส่คิดว่าเอาละพอใส่หีบห่อใส่ถุงพลาสติกผูกโบจบละ
อืม
แล้วคิดว่านี่ไงก็เดี๋ยวไปแกะกินระหว่างทางจะเอาแพ็กเกจดีทำไม
นี่คือการคิดที่ผิดทางมากเลยเพราะว่าในวันที่ตัวเองเป็นลูกค้าเองเนี่ย
ฮะ
จะซื้อแพ็กเกจที่ดี
เออใช่
และจะยอมจ่ายเงินค่าแพคเกจจิ้งเยอะกว่าปกติ
อย่าให้ไปญี่ปุ่นนะหอบกลับมานี่กระเป๋าไม่พอขนนะ
จริงไหมแล้วก็บางทีแบบเราแกะออกมาปั๊บมีแต่ขนมถั่วแดง
ฮะ ฮะ
คือซื้อมา5อันเป็นขนมแป้งใส่ถั่วแดงหมดเลยแต่ว่าที่ซื้อมาเพราะว่าแพคเกจจิ้งมันสวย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 หมด
<laughs> ฮะ
แล้วมีขนมถั่วแดงอยู่6อันขาย 300
ฮะ แพงจัง
แพงจังอันเท่านี้เล็กๆแต่ว่าแล้วไปรอบหน้าซื้ออีกไหมคำตอบซื้ออีก
แต่ก็ซื้อนะ ครับ
ชอบแพคเกจจิ้งแปลว่าแพคเกจจิ้งมีคุณค่าอย่างนี้เป็นต้นงั้นไอ้เรื่องอย่างเนี้ยมันเป็นมุมมองจริงๆก็คือมุมมองที่ เรารู้สึกว่า วันที่เป็นลูกค้าเนี่ยเราอยากได้อะไรกรุณาทำแบบนั้นกับลูกค้าเรา
อืมอืมฮะ
ลูกค้าเราไม่ได้อยากได้ใส่ถุงเฉยๆแล้วผูกโบบางทีโบฝุ่นเคลอะเลย
ฮะ
หรือผูกโบเนี่ยโอ้โห เป็นโบพลาสติกดู สวยก็ไม่สวยไม่ผูกยังมูลค่าเยอะกว่าอีกอะไรอย่างเงี้ยคือมันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาก็ต้องฝากไว้ครับคุณเล็กครับ
ฮะ นี่ก็เลยเอาไปใช้ได้แล้วก็ถ้าอยากรู้เรื่องวิธีการในการ ทำเรื่องของเศรษฐกิจชุมชนอะไรพวกนี้เนี่ยก็ไปอ่านได้จากโครงการที่เป็นจากทาง
ครับ
BrandThink แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆที่เขาขยันหาเรื่องราวดีๆมาเล่าให้เราฟัง
เมื่อกี้ที่จริงวันนี้เราคุยกันหลายเรื่องเราคุยกันตั้งแต่เพราะมีคำถามมาเยอะว่าถ้าอยากจะชอบการตลาดชอบเศรษฐกิจนู่นนั่นนี่เนี่ยปัจจุบันนี้ต้องอ่านสื่อไหนคำตอบคือสื่อเมื่อกี้ที่บอกชื่อมาไม่ว่าจะเป็นแบรนด์บุฟเฟ่
ฮะ ฮะ เออ ครับ
Marketing Oops นะครับ Brand Age นะครับ
ฮะ
Marketeer Positioning นะครับฐานเศรษฐกิจกรุงเทพธุรกิจพวกนี้ท่านอ่านได้อยู่แล้วนะครับ
อย่าลืมด้วยครับเข้ามาดู Biz Genius ที่วิทยุจุฬาไปที่เพจเขานะครับเปิดฟังก็ไม่มีใครว่านะครับ 101.5 มาดู
ครับ CU Radio
rerun วันจันทร์เนี่ยเริ่ม broadcast นะครับ 4:30 rerun วันเสาร์ 5:30 มีทาง Facebook เนี่ยก็เปิดทั้งวันเปิดทั้งคืนนะฮะก็จะได้ซึมซับไป
ครับแล้วก็ ถ้าเข้าไปนั่นคือประเด็นที่จำเป็นต้องทำคือดูหลายๆสื่อ
ฮะ
อย่างที่สองก็คือว่าเราคุยกันเรื่องของ innovation ของคอนเทนต์แบบใหม่
อ๋อใช่
คือมันเป็น innovative content คือมันไม่ใช่แค่ส่งคลิปวิดีโอ CSR มาไม่ใช่มันเกิด call for action มันเกิดการเอา
อืม
CSR ของบริษัทหนึ่งมาคู่กับคอนเทนต์เชิงธุรกิจที่ให้ความรู้
ฮะ
ครับนั่นคืออย่างที่2อย่างที่3คือยกตัวอย่างให้ท่านดูว่าอ๋อที่ BrandThink ทำเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้าง
อืม
Save My Life
ฮะ
นะครับคู่กับธกส.
ฮะ
นะครับคู่กับข้าวหงทองอย่างเงี้ย
ฮะ
ก็เป็นทางที่ทำได้นะครับแล้วก็โควิด BKK ดูแลเรื่องของโควิด -19 ในเขตกรุงเทพมหานครในการบริจาคร่วมกันอย่างเนี้ยสามารถที่จะทำได้ก็คิดว่าน่าจะเป็นของที่กลมกล่อมดีสำหรับวันนี้เหลือ 3นาทีสุดท้ายคุณเล็ก
อืม ฮะ เป็นไงครับ
ต้องโปรโมทงานสำคัญของเราซะหน่อย
อุ้ยงานอะไรอาจารย์
งานแบรนด์
ฮะ
วันที่20
20 ตุลาคมนี้
ใช่วันที่
กำลังจะมีงาน
แบรนด์สำคัญของเรานะครับก็คืองาน
ฮะ
The Most Powerful Brand of Thailand
ครับ
2020 2 ปีเราจัดครั้งหนึ่งเก็บข้อมูล
ฮะ
14,000 คนทั่วประเทศเพื่อจะดูว่าแบรนด์ไหน เปรี้ยวที่สุดดีที่สุดเก๋ที่สุดมีพลังที่สุด
นี่คือแบรนด์สินค้านะ
ในตลาดไทย แบรนด์สินค้า
ฮะ
อย่างเช่น ปลากระป๋องเนี่ยยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนแข็งแรงสุดมีพลังมากที่สุดในไทยก็ตีกันระหว่างโรซ่า
ฮะ
กับสามแม่ครัวอย่างเงี้ยอยากก็ทุกปีก็จะมาลุ้นกัน
เอ อ ครีมทาผิวโลชั่นทาผิวใครน่าจะได้รางวัลไป
นีเวียไหมหรือพรหรือโอเลอย่างเงี้ยครับครับ
ฮะ แฟบ <laughs> ผงซักฟอก
ผงซักฟอกผงซักฟอก
เดี๋ยวนี้อาจจะเหลือคนเรียกแฟบน้อยลงนะผงซักฟอกเนี่ยจะนึกถึงใคร
บรีสไหมหรือโอโม่ไหมหรือเปาไหมอย่างเงี้ยเราก็จัดการทำวิจัยครั้งยิ่งใหญ่ของภาควิชาการตลาดนะครับโดยที่วันนั้นจะไม่ได้แค่รู้ว่าใครชนะแต่จะมี2ท่านคือรองศาสตราจารย์ดร.วิเลิศภูริวัฒน์นะครับท่านคณบดีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีและรองศาสตราจารย์หม่อมหลวงสาวิกาอุณหนันท์นะครับหัวหน้าภาควิชาการตลาดจะมาคุยให้ท่านฟังว่าถอดรหัสว่า
ฮะ ฮะ
the most powerful brand of Thailand เนี่ยมีประเด็นอะไรบ้างที่เขาทำเพื่อให้ได้เป็น most powerful
ดังนั้นเน้นย้ำนะครับ 20 ตุลาคมนี้ ติดตามได้สามารถเข้าไปดูเข้าไปฟังเข้าไปชมเข้าไปติดตามได้ที่ไหนฮะ
มา เจอกันที่จุฬาเลยครับ
ฮะที่ไหนครับ
เปิดหอประชุมจุฬาครับ
ว้าว
คุณเล็กเป็นพิธีกร
<laughs> ผมนี่ชงแบบชงใหญ่เลยอ่ะ <laughs>
<laughs>
คือมาเจอหน้าค่าตากันได้ทั้งอาจารย์เอกกับมนชัยเล็กมนชัยนะครับ20 ตุลาคมนี้
หากว่าท่านเปิดฟังรายการนี้หลังจากวันที่ 20 ตุลาก็ไม่เป็นไรนะครับเป็นการ
ฮะ
พูดเหมือนเป็นน้ำจิ้มเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาผลจากวันที่ 20 ตุลาคมมาเล่าสู่กันฟังว่ามีใครได้อะไรบ้างเพราะฉะนั้นถ้าท่านเปิดหลังจากวันที่
ครับ
20 ตุลาต้องรีบหาคลิปถัดไปว่าแล้วผลจริงๆเนี่ยเป็นยังไงแล้วมีเรื่องอะไรที่เราถอดรหัสออกมาบ้างเท่านั้นเอง
ฮะ นี่เราวางกันต่อเป็นทอดๆนะฮะเหมือนแชร์ลูกโซ่ <laughs> นี่คือสาระดีๆที่นำมาฝากกันนะครับติดตามกับ
<laughs>
Biz Genius ได้ในสัปดาห์หน้าวันนี้ผมกับอาจารย์เอกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ